สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำปีกไก่ย่างนะครับแต่ใช้หม้ออบลมร้อนนะครับพร้อมสูตรหมักให้หอมเหลืองอร่อยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับปีกกลางไก่นะครับพอโจ๊กได้มาโจ๊กจะนำมาล้างทำความสะอาดนะครับโดยการขยำเกลือป่นนะครับหนึ่งรอบนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ถ้าใครล้างแล้วยังรู้สึกว่ามีกลิ่นคาวเยอะนะครับสามารถขยำอีก สองถึงสาม รอบได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆได้ปีกไก่แบบไหนมานะครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราจะหมักนะครับเริ่มจากเครื่องหมักก่อนนะครับอันดับแรกก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับใส่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยผงปรุงรสไก่ครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลาครับ พริกไทยป่น กระเทียมนะครับเป็นกระเทียมโขลกนะครับวันนี้โจ๊กใช้เป็นกระเทียมไทยกลีบเล็กนะครับ แล้วก็น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้ส่วนผสมต่างๆละลายเข้ากันเป็นซอสสำหรับหมักปีกไก่นะครับ เสร็จแล้วตีให้เข้ากันแบบนี้ครับ นำปีกไก่กลางนะครับที่เราล้างทำความสะอาดเอาไว้นะครับลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับอาจจะนวด สี่ถึงห้า นาทีก็ได้นะครับเพื่อให้มันเข้าเนื้อครับผม เสร็จแล้วนะครับเราจะหมักไว้นะครับขั้นต่ำคือหนึ่งชั่วโมงนะครับ แบบนี้นะครับใส่ตู้เย็นก็ได้นะครับ พอหมักเสร็จเรียบร้อยครบเวลานะครับเราจะนำขึ้นหม้อเตาอบลมร้อนนะครับ พยายามเรียงให้เต็มพื้นที่นะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ทับกันนะครับเวลาที่เราอบลงไปนะครับ แบบนี้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาอบนะครับโจ๊กจะใช้ไฟที่สองร้อยองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับจะได้ปีกไก่ที่สุกนุ่มพอดีนะครับไม่แห้งเกินไปนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าปีกไก่จะสุกกำลังดีนะครับถ้าใช้ไฟประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำโจ๊กเขียนส่วนผสมให้ด้านล่างนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับผมวิธีทำก็ตามนี้เลย ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยแนะนำกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้โจ๊กต้องไปก่อนละครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ